สบายดีพี่น้อง คาบแลงมาเก็บข้าว เก็บข้าวโตที่เฮาเกี่ยวมื้อวานนี่ เก็บข้าวมัดข้าวขนข้าวขึ้นไปไว้พี่น้องเอ้ย เอ้า คือกินแล้วไวแท้แพว นี่โตเฮาเกี่ยวหว่างเพลนี่ ได้น้อยหนึ่งไฮ่โตนี้ เก็บข้าวยาก็เกี่ยวข้าวโตนี้ต่อ สักเล็กจักหน่อยก็ยังดีเนาะ เก็บข้าวเป็นกอง พ่อเพิ่นมัด มัดแล้วก็เอารถลงมาขน เฮ็ดเป็นกำสิมันก็แห้งไวพี่น้องเอ้ย คันฝนตกมันก็ยังค้างอยู่ตอเฟืองอยู่หั้นนะ เฮ็ดเป็นผ่อนแล้วก็ โอ้ย นานแห้ง ฝนตกก็จมน้ำอยู่ เจอก็กินน้ำ มึงบ่แค้นติ แจ่วหมากเดื่อกินกับเมี่ยงคืออยู่ กินกับแจ่วล้าๆ มันก็บ่ค่อยเข้ากันนะ
แค้นอยู่ ไม่แค้น
แค้นหมากเดื่อ แห้งคักปานหยัง ถืกแดด แปดกำแล้ว แปดกำต่อหนึ่งมัด
หาเบิ่งบ่อนใดมันสิตายง่าย แล้วก็กองใส่ กองใส่ก็สิได้บีบเข้าไป สิเฮ็ดจั่งบ่จาง นับแปดกำ มีกำทีละกำน้อยแล้วใส่เก้า
คำกำแบบมีแต่โตน้อยๆ ก็เก้าอัน เลยนะว่าก็ได้
แห้งคักอีหลีเนาะ โอ้ย ตรงมือ ต้องหาเอาหลัง มื้อนี้น้องแพรเอากะอยู่ที่นาคือเก่าพี่น้อง เพิ่นเก็บข้าวพี่น้อง แดดฮ้อนพี่น้อง อันนี้ก็โตของมัดแล้วเนาะ ป้านี่นะ คนเฒ่านี่อันตรายกว่าอันเกี่ยวข้าว แล้วก็จะทำการเก็บข้าวเลย จะกองไว้ เอาประมาณ 2-3 นาที แดดเนาะ โตแถวเกี่ยวอันนี้เช้านี่ เกี่ยว <laughs>
เป็นมัดเป็นมัดแล้วนะก็ขนขึ้นไปพี่น้อง โอ้ ไปเก็บส้นนะต่อ นาสองงานมื้อนี้พี่น้องที่มัด ที่จริงอันเมื่อวานนี้โตเขาเกี่ยวแต่ลายมือเลย ช่วงกลางนี่ก็ขนไปนำละ งานตัวนี้ก็ขนไปนำเลยบางส่วนเมื่อวานนี้เนาะ แล้วก็พุ่น ตัวนี้พ่อเพิ่นมัดแล้วพี่น้อง ก็เจ้ามาปั่นข้าว พ่อเพิ่นเลยขึ้นไปบอกกับเจ้า บอกกับเจ้าแล้วก็สิเอารถไถลงมาขนข้าวแล้วมัน ขึ้นไปบอกอัน เตรียมข้าวเตรียมอิหยังให้กับเจ้านะ แม่พอใช้มัดถ่าแล้วจะเป็นจังได๋ แล้วนี่ชุมเฮาฮักกะกองหญ้าแต่บ่ทันได้มัด พ่อเพิ่นก็ขึ้นไปเทิงแล้วค่ำเติบพี่น้อง โอ้ ค่ำมืด มื้อนี้ฮะ มันค่ำไวเด้ล่ะยาม ฮักกะลงมาบ่ดนก็ค่ำ <laughs> มึงได้ มันบ่มีแฮงเนาะ มันคือผู้ชายติ ดึงบ่แน่นติ มันฮอดบ่เอียดบ่อาด
พอจับ
มัดข้าวลายซะด้วยนะ พ่อเพิ่นมัดผู้เดียว อย่างพ่อเพิ่นคาเวียกขึ้นไปเทิงเลย
แม่นอยู่
เหลือแต่สามคนชุมเฮาผัดขับรถไถก็บ่ได้
โอ้ย
ต้องเสียเวลาพ่อเพิ่นขับ ชุมผู้ชายพ่อเมื่อกี้ก็ไปเฮ็ดงาน พ่อพลอยชัยก็ไปถ่ายคลิป เหลือแต่ผู้หญิง ผู้ชายก็เหลือแต่พ่อเพิ่นผู้เดียว ขนข้าวมัดข้าว ชุมเฮาก็
ต้องให้น้องแพรวเฮียนขับรถไถ
เออ ว่าได้ช่วยพ่อเฮา คือน้องแพรวเฮียนขับรถไถ นี่คือเวลาเราไปเวียกไปงานก็บ่มีฮอดผู้ขับรถไถขนข้าวเดี๋ยวนี้ เฮาเป็นแต่คนขึ้นรถซื่อๆ เนาะแพรว บ่แน่มัดข้าวหลายเติบได้ไหนี่ นี่งานนี่
แฮง
ขับแรงนี่บ่ได้เกี่ยวข้าวซ้ำ ลงมาขนข้าวก็ค่ำแล้วพี่น้อง เอาซองไห้ใหญ่เติบเนาะ ลองมึงดูแพรว บ่เอาได้อันว่าหิ้วไปแล้วหลุดเหี่ยอาอา ช่องหอบได้แพรว ไม่ใช่ ช่องรอบ
กดลง เออ
เออ ลองตอกบาดมือ หูดตอกบาดมือเด้อ เฮ็ดเองแฮง เออ ต้องเอียดเอียดคือแพลว
แห้งเขาลายกันแห้งเพ่นมาจาก
ต้องกิ้วดีๆพร้อมจะหน่อยเขาหิวแล้วมันรุดเหี่ยกระจายแห้งขี้ข้านเก็บอีก ผู้ชายต้องมีสองคนเนาะซอยกันคืออยู่
นี่บ่มีแล้วบ่
มัดกับผู้เดียวก็เพื่อสิแล้วก็เพื่อเจอติล่ะ
นี่แน่นอยู่
เป็นรถนะถ้ามันบ่สโลดกลางทาง
เออ
ใช้ได้ได้แหละสามารถเข้าที่ง่ายทั้งหมดนี่
โอ้ยมัดคือแบบนี้ก็ได้
ต้องมัดเสื้อโม่พี่น้อง
จอมรถไทยนี่ผมเมื่อวานนี่น่ะ
ต้องอันนาแพลวต้องลองเฮียนติดแล้วก็เฮียนครับ
ไปติด
พอได้ช่วยพ่อเขา เพื่อเราข้าไปหันไปนี่ก็พอได้ขับ มีคนขับรถไทย
โอ้ยครับอยู่เทื่อหนึ่ง
กิ้วดี
ทางธรรมดาครับให้น้ำสิบ่ได้ปีน
โอ้ยขับเห็ดให้นาพอดีมึงเห็ดปีน คันนาจุกลกจุกเล็ก ถ้าพ่อเพิ่นเอารถไทยลงมาแล้วก็คนขึ้นรถแล้วเพิ่นก็สิมามัดตรงนี้ต่อ
นี่ขับรถจักร
ก็เจ้าก็เขาก็มาแต่ปั่นเข่าช่วงนี้รถปั่นเข่ากระจองคิวยากเติบแล้วพี่น้อง มือหนึ่งก็จะไป โอ้ยตั้งหลายเจ้าตั้งแต่เช้าๆจนดึก ก็จะได้เข้าบ้านรถปั่นเข่าก็สับก็เจ้าสีเอาเงินขายเข่า20กระสอบ คือเข่า20สอบกะสมมติปั่นเข่าได้20สอบ
ไปทางลุ่มอีก
ก็จะเอาสอบหนึ่งยับลงไปอีกแพลวคือเข่า40สอบก็เจ้าก็เอาไปซองสอบแบบนี้นะ ก็ได้ลายดอกเข่ามือหนึ่งมันลายเจ้าคือนี่ก็ นาสุมเฮานี่เจ้าที่ห้าแล้วอะ เพื่อคำนี่ก็เพื่อไปปั่นอีกเจ้าหนึ่งบางเจ้าก็จนดึกจนดื่น มือหนึ่งลายเจ้าก็บางเจ้าได้เข่าลายก็ได้เข่าลายคนปั่นก็ บ่มีคิวว่างเลยนะ อันนี้ก็จองแต่หลายมือเลย ก็สิได้มาปั่น มันบ่มีบ่อนกองเต็มห้องเพียงหนึ่งแล้วก็สิปั่นไปก่อนฮะ
เขาก็เอาเข่านะ
เขาก็ขาย
เขาก็เอาเข่าไปขายแล้วแพลวก็จะปั่นเข่าเอาเข่าได้ดีนะ
บ่เอาเงิน
บ่คิดเป็นเข่าคือเข่าเจ้าได้20สอบก็เจ้าก็เอาสอบหนึ่ง
สอบเขาก็เอาสอบหนึ่ง
บางเจ้าก็ 18 เนาะ
17 สอบเขาก็เอาสอบหนึ่ง
17 18 ถ้า 17 18 ก็เจ้าก็ไล่เต็มสอบเลยบ่ เออ ถ้าเจ้าได้ 17 18 เขาก็ไล่เต็มสอบเลย เขาเอาไป แบบนี้แหละแถวบ้านเฮาพี่น้อง ว้าย จองคิวกัน โอ้ย มื้อหนึ่งไปบ้านนั้นวันนี้ หลายเจ้า มื้อหนึ่งหาบักหลายๆ เจ้าได้ข้าวเป็นเท่าไรสอบ มื้อหนึ่งค่ะ เขาเจ้าปั่น เอารถลงมาให้นี่แหละเนาะ นี่แหละ จังไปพู้น ไปเกี่ยวข้าวถ่าก่อนเด้อ เกี่ยวข้าวถ่าก่อน เผื่อพ่อเพิ่นเอารถไถลงมาได้จักเล็กจักหน่อยพี่น้องเอ้ย คาบแรกนี่ยังบ่ได้เกี่ยวข้าวจักกกเลย พู้นแหละ เกี่ยวให้นะ เอาเกี่ยวลงมานำอยู่ สิฮอด 4 โมงแลง ข้าวมีแต่ข้าวขี้เฟืองดอก โตเฮาสะปั่นมื้อนี้นะ มาลุ้นกันคลิปต่อไปบัด แต่ว่าก็เจ้าปั่นข้าวแล้วก่อน ซุมเฮาคนข้าวอยู่แล้ว เพราะค่ำแล้วยังบ่ได้คนข้าวจักเที่ยวเลยเนาะ ก็ไปเบิ่งนำกันพู้นแหละ บัดข้าวปั่นแล้วก็สิได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง EP ต่อไปว่าสิได้ข้าวจักกระสอบเนาะพี่น้อง <sighs> สิมาเกี่ยวข้าวตัวนี้ท่า มันเกี่ยวคนสามสี่คนมันบ่ได้หลายๆ ได้มื้อละเล็กละน้อย แดดฮ้อนจนสิเป็นลมแดดพู้นเลย ระวังเด้อ แผวจั่วใส่มือเด้อ โอเคพี่น้อง ไปหาเกี่ยวข้าวถ่าเพิ่นก่อน สรุปแล้วข้าวบ่ทันได้คนจักดีพี่น้องเอ้ย ค่ำละ ตะเว็นยังนิดหนึ่งสิบ่ตก ตอนนี้เป็นเวลา 5 โมง บ่ได้ 5 โมง ตะเว็นบ่เห็นละ ตะเว็นใกล้จะตกดินละ เหลือหน่อยหนึ่งบังป่าไม้ อีกหน่อยหนึ่งนี่มืดเข้ามืดเข้าเลยนี่ เกี่ยวข้าวถ่าตั้งแต่อยู่พี้ จะได้หลายเติบ ถ้าพ่อเพิ่นปั่นข้าว ฮักกะแล้วมั้ง ฮักกะอันเสียงปั่นข้าวหยุดไปพักหนึ่งละ เพื่อสิขนข้าวขึ้นอีก ขนข้าวขึ้นรถอีก ค่ำมืดค่าให้หน้านะมื้อนี้ นี่ แต่ว่าข่อยกับน้องแพรวสิพากันขี่รถมอไซค์มาก่อน แม่พลอยไซเพิ่นให้ขึ้นก่อน ก็สิเหลือแม่พลอยไซขนข้าวซอยพ่อเพิ่น พอดีพ่อเพิ่นเอารถไถลงมา เพราะว่าแม่พลอยไซเมือนำหลัง เพราะว่าหยัง เพราะว่าพ่อพลอยไซเพิ่นมาหับเอาค่ำนะ เพิ่นยังบ่มาแต่เวียก เพิ่นมาแต่เวียกก็มาหับเอาเลย มันก็ค่ำก็เลยอยู่ก่อน ข่อยกับน้องแพรว น้องแพรวขับรถก็บ่แข่งกัน เมือกับพู้นแหละพี่น้องเอ้ย มืดกลางทางอยู่แล้ว มื้อนี้ไปละพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็ได้สรุปกับบริคนเข้าพี่น้องเบิ่ง เบิ่งข่าวอยู่เทิงเถียงกันต่อคลิปหน้า จักสิได้จักสอบเนาะ ปั่นข้าวเดียวหนึ่งแล้ว ข้าวขี้เฟือง บ่ฮู้สิได้เท่าใด ไปลุ้นไปนำกันพี่น้อง คลิปนี้ก็ไปแล้วซะเด้อ สบายดีเด้อพี่น้อง